สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของเจ๊ดารุ่งเจริญทรัพย์เจ้าเก่านนทบุรีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพาคุณหญิงนัทนะคะ มาทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นคู่เกิดกับตัวผู้นะคะ เบอร์เจ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ พ่อลูกชายลุงเปลี่ยนเซนก๋อยบวกกับแม่ลูกสาวซาอูนของสามเอี่ยวประจวบนะคะ ตัวนี้นะคะกระดูกโครงสร้างดีมากๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะสนใจนะคะ การผสมผสานกันในชุด generation ใหม่ของเจดานะคะ ต้องชุดนี้เลยนะคะ พ่อลูกสาวลุงเปลี่ยนเซียนก๋อยบวกกับแม่ลูกสาวซาอูนของสามเอี่ยวนะคะ พี่น้องชุดนี้นะคะดาทำขึ้นมานะคะ ใช้เป็นแม่พันธุ์หลักเกรด วี ไอ พี นะคะ แต่พอดีมีลูกค้านะคะแล้วก็ เอฟ ซี นะคะ อยากได้ไปทำสายพัฒนาต่อยอดกันมาเป็นจำนวนมากนะคะ เลยขอแบ่งเจดานะคะ เจดาจึงจัดให้นะคะนำมาแบ่งให้กับพี่น้องในราคาแม่ละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคาจัดส่งนะคะ ห้าร้อย บาทภาคเหนืออีสานกลางนะคะ สนใจอยากรับไปทำสายพัฒนาต่อยอดนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจดาได้โดยตรงนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก หก สาม เก้า เจ็ด นะคะ เมื่อกี้พอเอาแม่กำไรเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามไปเก็บนะคะ ซัดกันนัวเลยนะคะ พี่น้องขอชมสไตล์เชิงชนได้นะคะ ที่เจดารุ่งเจริญทรัพย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก หก สาม เก้า เจ็ด ค่ะ